อยู่โอ้ สุ่มผลวันนี้จะได้ผลอะไร ได้ผลใหม่ๆบ้างได้ไหมอะ ฮะ ใหม่ๆอะผลใหม่ๆบ้างได้ไหมไม่ใช่สไปซ์ สไปซ์ อ่าผู้เล่นใหม่แจกแล้วกัน นี่ เห็นไหม เอ้า ไปไป กินก่อน <coughs> ถ้าจะผู้เล่นใหม่นะเอ้ากินไม่เป็น กินเป็นไหมน่ะ อะไรเนี่ย ช่างมันเถอะไม่มีใครตีคนล่าคิอ๋อใช้เป็น ใช้แล้วโอเค <coughs> มุ้งผีเป็นผลที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆนะถ้าไม่ติดว่ามอนมันแย่ไปสักหน่อย ผมเผลอไป set home point ที่ เกาะสกายนะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะ เพราะว่า <coughs> ผมไม่ต้องขึ้นสูงไงล่ะ <laughs> เสียดายจังเลยที่ไม่ได้ผลใหม่นะครับผมนะ <coughs> skill V อ่ะถ้าฟาร์มแบบลากมันรวมกันแล้วฟาร์มอะ skill V อ่ะอย่าหาใช้นะ เออ ถูกไหมดิถูกที่ไหม โอ้ย ให้ถูกนะที่ฟาร์ม เฮ้ย นกฟ้าเนี่ยใช่ไหมเอ้า อืม เนี่ย skill C skill Z แสดงว่าทำไมถึงไม่ให้ใช้ skill V ทั้งที่มันเป็น skill ulti เพราะว่ามันตีได้แค่ทีละตัวไง ทีละตัวสองตัวอะไรประมาณเนี้ย <coughs> ผลผีอะถ้าเราตายอะ มันจะกลับมาเป็น มันจะเกิดใหม่กลายเป็นผีพร้อมกับ เอ่อ เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ <coughs> สมัยก่อนก็เป็นนะครับผมแบบแต่ต้องปลดล็อก skill C ก่อนนะสมัยก่อน สมัยก่อนก็จะเป็นโครงกระดูกด้วยนะครับผม ผีเท่กว่า ถ้าชอบ skill C ตรงที่ skill มันเป็น skill ที่รุนแรงที่สุดแล้วนะครับผม พลังงานมากดีกว่า เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่า skill V มันเป็นไง หากใครยังรู้แล้วก็ ดูซ้ำก็ได้ครับผมแต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็ดูนะ skill V มันจะเป็นการเสกแรกร่างแยกออกมานะครับนะ ซึ่งร่างแยกมันก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่หรอก มันมีแค่สองตัวด้วยนะครับผมนะ ผมจะฆ่าไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าร่างแยกมัน ตีไว้ให้แล้ว มานี่ อืม โอเค นี่ โอ้ เกมกบักหรือเปล่าเมื่อกี้ ไป เออ ตัวนี้เดี๋ยวตีตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน ผมตายได้ไงอ่ะ อ๋อไม่ตาย ไม่ได้ไฟ skill เฉยๆเนาะ นึกว่าตาย โอเค อืม โอ้ ว้าว คือจะค่ะใครยังไม่รู้นะผมก็ทำมาหลายคลิปแล้วแหละ ถ้าเราไม่อยากแบบอัพมาทีละแบบทีละนิดทีละนิดเราก็สามารถ เขียนได้แล้วว่าเราจะให้อัพสักเท่าไหร่ต่อครั้งอะไรประมาณนี้ จะสักสิบแล้วกันก็มีผู้เล่นมาตัวนี้อีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะครับแต่ ถ้ามาปั่นผมผมจะอะไรย้ายซื้อไปครับผมนะฆ่ามาด้วย ผลผีเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษโดยที่ไม่ต้องปลดล็อก skill อะไรเลยนะครับนะ คือถ้าหากว่าตายจะกลับเกิดใหม่กลายเป็นผีพร้อมกับเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ เอ้า มาจีที่ไหนก็เดินออกมาตีผมก็ได้เอ้า เข้ามาในบ้านทำไม ออกมาเออนั่นแหละ ไม่น่ามาปั่นผมบอกว่าจะไปฟาร์มตรงนั้นอ่ะอีกที่หนึ่งอีกฝากเลย อืม หากใครสงสัยนะคะว่าไอ ชิ้นส่วนพวกเนี้ยเอาไว้ทำอะไรนะครับนะ มันเอาไว้ตีบวกดาบหรือปืน โอ้โหตีแรก อืม มา มาดิมาดิ มาดิ เออแล้วผมก็ ผลผีเป็นหนึ่งทางเลือกนะสำหรับสาย พี วี พี แล้วผมนะฟาร์มก็ดี พี วี พี ก็ได้นะครับผมนะผลผีอ่ะ เออ หากใครไม่รู้นะสำหรับ สาย พี วี พี ว่าจะใช้ผลอะไรดีอ่ะ ผลผีก็ได้ครับผม หรือผลพระก็ได้ผลเสือคิสเนะแต่ผลเสือคิสเนะมังกรเนี่ยหายากนิดนึงนะ สปิริตก็หายาก ถ้าผลหาง่ายๆอ่ะใช้ พี วี พี อ่ะ ก็น่าจะเป็นผลแสงผลผี แต่ผลแสงมันออกไปแนวฟ้ามากกว่าไง เออ ผลผลน้ำแข็งก็ได้นะครับผมนะ แต่ผลใส่กับน้ำแข็งอ่ะ ยิ่งตื่นยิ่งดีครับผม แนะนำเลยนะ ถ้าถ้าทำผลตื่นได้ก็ให้ทำซะ ถ้าจะง่ายๆทำผลตื่นอ่ะ ต้องมี คือมันสามารถลงหลายคนได้ครับ การลงดันทำผลตื่นอ่ะ คือถ้าอยากให้ลงดันง่ายๆ ต้องมีคนใช้ผลพัดตื่นอย่างน้อยหนึ่งคนอยู่ในทีมนะครับนะ ตีไม่โดน ค่าหัวมันขึ้นเลย ไม่ค่อยล่าค่าหัวเลยดูค่าหัวดิ <laughs> เฮ้ย อันดับสามเหรอ อันดับสามของแมปไอเซิร์ฟนี้ ที่เห็นเห็นอยู่อ่ะผมอันดับสองไม่ใช่เหรอ แต่ผมดูตรงนี้ด้วย หาเรือนะครับนะ หาเรือมากกว่าผมอยู่หนึ่งพันนะครับผม เหมือนมาละ ไปดิ ผลผีเป็นผลสายพารามิเซียที่ค่อนข้างโกงนะครับผมนะ <coughs> อ้าว อ๋อ เราใจหมดเลยว่ามันมัน มันหาย ถ้าหากว่าใครไม่กดไลค์และกดติดตามช่องผม ผมจะไประเบิดบ้านคุณด้วยผลผี